ครับผมก็สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับผม อันนี้จะเป็นอเมริกันนะครับผมอเมริกันจะเป็น จะกิ่งไม่ค่อยโตนะแต่ว่าจะแตกฟอร์มได้ได้ดีนะแต่อันนี้ผมจะตัดไปเยอะเลย ตัดไปเสียบก็ทำให้ไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องเรื่องฟอร์ม แต่กิ่งจะไม่ค่อยโตนะกิ่งกิ่งจะไม่ค่อยโตมากแต่ว่าจะ ค่อยสร้างฟอร์ม เวลาเป็นไม้ที่กิ่งเยอะๆฟอร์มเยอะจะสวยมากนะต้นนี้ ดอกจะจะเป็นแบบนี้เลยครับผมสวยๆแบบนี้เป็นอเมริกันนะครับผมผมมีอยู่คู่หนึ่งจะนำเสนอด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผมมาดูอเมริกันคู่นี้นะที่ถ่ายเมื่อกี้แหละดอกเมื่อกี้นะ ต้นนี้ผมเสียบแบบผ่าริม อันนี้เป็นไม้กิ่งเล็กเสียบผ่าริมเพราะว่าเร่งให้ไม้โตไวอันนี้จะเสียบแบบนั่งแท่น อันนี้สวยนะอันนี้ฟอร์มจะสวยคู่นี้ เป็นไม้เสียบทรงๆไว้ให้แล้วครับผมก็คู่นี้อยู่ที่สามร้อยสามร้อยบาท มาดูเพชรบรรณาบ้างเดี๋ยวผมมีเพชรบรรณาให้ดูนะผมไปไปรับมาเมื่อเช้านี่แหละ พอพอได้มา อันนี้จะเป็นเพชรบรรณาต้นที่ ที่ลอกกิ่ง อันนี้ไม้อย่างนี้ลอกกิ่งให้กิ่งเมียนใหญ่ และจะแตกความข้างบน อันนี้จะเป็นเพชรบรรณาเสียบกิ่ง เกสรก็ตามที่เห็นนี่นะ อันนี้ต้นเพชรอ่าเพชรบรรณาเสียบนะเสียบ ใช้ต่อลูกผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์ สายเลือดญี่ปุ่นญี่ปุ่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮอลแลนด์ ยี่สิบ เพื่อสร้างราก มันเผาเนี่ยไม่ใช่มันเผา มันเผาโอ้ย รถขายมันเผาผมงงเอาโอเคเอาใหม่ คู่นี้ สามร้อยนะ สามร้อยเหมือนกัน วันไหนมีตังก็แบบนี้แหละ อันนี้เพชรเพชรบรรณาอันนี้ตัวนี้จะมีรอยกิ่งกิ่งจะรอยเป็นมีแผลนะมีแผลคือจะ เจ้าของสวนว่ากิ่งเสียมาด้วยว่ากิ่งเสียผมก็เลยรับมาด้วยก็เห็นโครงสร้างสวย แต่ก็หายนะแต่ไม่นานก็หายนะเดี๋ยวก็หายเพราะว่าอันนี้จะเป็นกิ่งที่ที่รอยเสียนะผม ผมแงะออกเมื่อเช้านี่แหละนะผมแงะออกรอยแงะสุดๆเลย แต่เดี๋ยวก็แห้งแล้วเดี๋ยวก็แห้งแล้วไม่เป็นไร ก็ เกสรก็แรกมาประมาณนี้นะอันนี้คือไม้ไม้ใหม่อยู่อันนี้จะ ที่เอามาเพราะว่าหนึ่งอันนี้เดี๋ยวก็หายนะหายแล้วแต่กิ่งออกมามาใหม่ถึงไม่แตกกิ่งตรงนี้ก็จะแตกอยู่ด้านข้างกัน อันนี้กิ่งเมียนใหญ่กิ่งเมียนสูงจะเป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่อันนี้ในในอนาคตก็ต้องมาคู่กับไม้ต้นนี้ อันนี้เช่นกันกิ่งเมียนใหญ่ ในอนาคตสวยอันนี้จะสวยอนาคตคู่นี้สวยแน่ไอ้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็แห้ง แล้วก็แตกกิ่งใหม่ อันนี้คู่นี้เป็นไม้ที่ฟอร์มสูง อันนี้เรามาดูแบบล่ำๆล้วนกัน นะล่ำๆอ้วน โหดอ้วนๆใหญ่สวยอย่างนี้แบบนี้ กิ่งกำลังมาฟอร์มกำลังมาเพชรมนาแตกฟอร์มเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการแตกฟอร์มเดี๋ยวก็แตกฟอร์มเองตามธรรมชาติเราแค่เลี้ยงให้โตอย่างเดียวให้ปุ๋ยให้น้ำทุกวันเพชรมนาต้องการแสงแดด ที่เยอะหน่อย จะอยู่ที่คู่ละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมคู่ละสี่ร้อยแปดสิบบาท อันนี้มาดูเพชรบนาอันนี้เพชรบนาไม้เสียบกิ่งนะ เกสรก็แล้วแบบนี้แหละเห็นไหม นะ เป็นเพชรบนาเสียบกิ่งนะ แล้วแบบนี้นะเนี่ยเล็บทำไมดำจังไม่ได้ตัดสักที ดอกสวยนะตัวนี้ดอกสีชมพูสวยเลย อันนี้ใช้ต่อเพชรบนาแล้วก็ใช้กิ่งเพชรบนาอันนี้เขียนกิ่งเขียนดอกตัวนี้สวยก็มาเสียบ อันนี้ถูกมากนะสามร้อยห้าสิบบาทเอง อันนี้ผมเอาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองนะ ก็เช้านี้เท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่เผื่อมีอะไรมานำเสนอตัวนี้อย่าห่วงไปเลยนะเดี๋ยวก็หายนะนี่หายเพราะว่าผมดูแล้ว ผมแค่ที่ที่เสียเอาทิ้งหมดแล้ว แล้วก็แห้ง ก็ สี่ร้อยแปดสิบบาทราคาเท่ากับอันนี้ก็สามร้อยโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีครับ